บอกเสี่ยยะให้หน่อย ตากับยายอาชีพกรีดยาง ลูกจ้าง อยู่กับเถ้าแก่ หารถกระบะผ่อนถูกๆ 6-7 พัน จัดให้หน่อยเสี่ยยะ
เออ คุณตาคุณยายอายุหลายยังต้อ
60
60 พอดีบ่
ใช่แล้ว
พอดีเนาะ FC เสี่ยยะ
FC
เอาพิมพ์คอมเมนต์ใน FC เสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้จ้ะ อยากได้ผ่อน 7,000
7,000
ไม่ขาย
อ้าว ไม่ขายแล้วจะ
ขายคันนี้ให้
อ๋อ
เอาไปผ่อน 6,000 พอ 6,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน เลขไมล์ 70,000 โล ตัวนี้เป็นไททันแคปเปิดได้นะครับ ปี 18 ครับผม รถเดิม รถสวย ไม่เฉี่ยว ไม่ชน ไม่ตำ ไมล์น้อย เอาไปทำมาหากิน เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจากคุณตาคุณยาย แล้วผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ส่งฟรีทั่วไทย FC เสี่ยยะ พิมพ์คอมเมนต์หน่อย FC เสี่ยยะ ขวัญใจคนจน เสี่ยยะ รูปหล่อใจดี เสี่ยยะบ้านท่า